ขับเคลื่อนงานบริการสร้างสรรค์นวัตกรรม มุ่งมั่นสู่ความเป็นเลิศ Smart Service Digital Innovation บริการจบครบทุกกลุ่มคน สะดวกรวดเร็วทุกที่ทุกเวลา
การไฟฟ้านครหลวงเขตบางบัวทองเป็นพื้นที่จำหน่ายระบบไฟฟ้าให้กับกลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้าหลากหลายประเภท เช่น แหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ แหล่งผลิตไฟฟ้าพลังงานทดแทน รวมถึงแหล่งเกษตรกรรม
การไฟฟ้านครหลวงเขตบางบัวทอง ตั้งอยู่บริเวณถนนบางกรวยไทรน้อย อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี เปิดทำการให้ชำระค่าไฟฟ้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีและเพิ่มเวลาให้บริการประชาชน โดยไม่หยุดพักเที่ยงด้วยครับ
ทั้งยังพร้อมให้บริการแบบออนไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยรอบของพื้นที่มีระบบขนส่งสาธารณะที่สะดวกเข้าถึงสถานที่ให้บริการได้โดยง่าย เราจัดพื้นที่จอดรถสำหรับบุคคลพิเศษ ใกล้ทางเข้าออกอาคาร จุดเข้ารับบริการ และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ มีการจัดลำดับขั้นตอนการบริการที่ง่ายต่อการให้บริการ และรับบริการอย่างชัดเจนและเหมาะสม มีการจัดให้มีแสงสว่างอย่างเพียงพอ มีการออกแบบขนาดพื้นที่ใช้งาน สะดวกต่อการเอื้อมจับ เราจัดพื้นที่รับรองลูกค้า บี บี Customer Lounge มีพื้นที่ Co-working Space ฟรี Wi-Fi ฟรี Mobile Charger จุดบริการน้ำดื่ม ร่ม และแว่นสายตา อีกทั้งยังมีพื้นที่สีเขียว เพื่อให้ผู้รับบริการผ่อนคลาย อีกทั้งมีการกำหนดพื้นที่เขตปลอดบุหรี่ จัดให้มีเขตสูบบุหรี่เป็นการเฉพาะได้ในบริเวณที่เหมาะสม และมีการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ เรามีการประเมินความพึงพอใจณจุดให้บริการ เราดำเนินการตามแผนยุทธศาสตร์ ด้านการสร้างความเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีการจัดการขยะและส่งเสริมสนับสนุนแนวคิด Zero Waste มีการส่งเสริมการใช้พลังงานสีเขียว หรือจุดพลังงานทดแทน เช่น การติดตั้งโซลาร์รูฟท็อป และจุดบริการ อี วี Charging Station การไฟฟ้านครหลวงเขตบางบัวทอง มีบริการครอบคลุมงาน สาม ประเภท หนึ่ง งานบริการตามภารกิจของหน่วยงาน สอง งานบริการข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานภาครัฐทุกหน่วยงาน สาม งานด้านการรับเรื่องร้องทุกข์ หน่วยงานได้จัดทำคู่มืองานบริการและการปฏิบัติงานสำหรับเจ้าหน้าที่ ซึ่งครอบคลุมงานบริการ กระบวนการขั้นตอน ระยะเวลา และค่าธรรมเนียม รวมถึงข้อมูลที่จำเป็นในการปฏิบัติงาน และทบทวน ปรับปรุงคู่มือให้ทันสมัยอยู่เสมอ มีระบบการให้บริการแบบออนไลน์ สามารถยื่นคำขอผ่านฟอร์มอิเล็กทรอนิกส์ พร้อมทั้งแนบเอกสารที่เกี่ยวข้องผ่านระบบออนไลน์ได้ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้รับบริการแบบออนไลน์ เฉลี่ยทุกงานบริการ คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่ มีกลไกการรับฟังและตอบสนองข้อร้องเรียนของผู้รับบริการ รวมทั้งระบบการติดตามและแก้ไขปัญหาที่ชัดเจน มีคณะกรรมการจัดการข้อร้องเรียน ติดตามความคืบหน้า และแก้ไขปัญหาจนยุติ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีข้อร้องเรียนทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อย ราย เราสามารถแก้ไขปัญหาได้ในกรอบเวลาที่กำหนด คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเเก้าจุดห้าหก มีการพัฒนาเพิ่มช่องทางการให้บริการ การให้คำปรึกษา เช่น อีเมล โซเชียลมีเดีย MEA Call Center หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ นอกเหนือจากช่องทางให้บริการที่มีอยู่เดิม มีแผนการติดตามผลการดำเนินการของศูนย์ราชการสะดวก เพื่อติดตามผลการดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิผล มีการบูรณาการระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างหน่วยงานให้สอดคล้องกับทรัพยากรที่มีอยู่ มีการปรับปรุงพัฒนาและกำหนดผู้รับผิดชอบในการดูแลรักษาระบบ call center ตลอดจนกำหนดมาตรฐานและพัฒนาการให้บริการอย่างต่อเนื่อง มีแผนการบริหารความต่อเนื่องในการให้บริการกรณีเกิดภาวะฉุกเฉินหรือภัยพิบัติตลอดจนสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับแผนการบริหารความต่อเนื่องให้เจ้าหน้าที่ภายในหน่วยงานและเผยแพร่สื่อสารข้อมูลต่างๆให้ผู้รับบริการและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียได้รับทราบ มีการวิเคราะห์และประเมินความต้องการกำลังคนเพื่อให้บริการอย่างมีประสิทธิภาพและอบรมเพื่อสร้างสมรรถนะการบริการอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งมีการสร้างแรงจูงใจแก่ผู้ปฏิบัติงาน โดยพิจารณาจากผลสำรวจความพึงพอใจของผู้รับบริการผ่าน Smile Box และ Third Party เพื่อคัดเลือกพนักงานดีเด่น ส่งเสริมให้มีการศึกษาดูงานทั้งในและต่างประเทศ จากคะแนนเฉลี่ยความพึงพอใจของผู้รับบริการต่อพนักงานเป็นรายปีคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้าจุดเจ็ดสาม พนักงานสามารถปฏิบัติงานได้ตามมาตรฐานในแต่ละช่องทางของระบบการให้บริการออนไลน์ ได้แก่ระบบการร้องเรียนออนไลน์ อีกทั้งเรามีช่องทางรับเรื่องผ่าน ไลน์ Official Account MEA เขตบางบัวทอง สามารถตอบกลับผู้รับบริการคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแผนหรือระบบการจัดการป้องกันความเสี่ยงด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ มีความมั่นคง ปลอดภัย และน่าเชื่อถือ Smart Service การไฟฟ้านครหลวงเขตบางบัวทองได้พัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีสำหรับการให้บริการด้วยระบบดิจิทัลทำให้ผู้รับบริการสามารถเข้าถึงการบริการได้รวดเร็ว สะดวกทุกที่ทุกเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ เช่น นวัตกรรมบริการ Self Smart Service เครื่องบริการด้วยตนเองอัจฉริยะ บริการแบบอัตโนมัติ Kiosk และออกแบบพัฒนาเว็บไซต์ในรูปแบบ Self Smart Service โดยผู้รับบริการสามารถเข้าถึงงานบริการต่างๆด้วยตนเอง เช่น งานบริการขอใช้ไฟฟ้า ชำระค่าไฟฟ้า คืนเงินหลักประกัน โดยไม่ต้องรอคิวเพื่อเข้าช่องบริการ สามารถทำได้โดยง่าย สะดวก ประหยัดเวลา เบ็ดเสร็จทุกขั้นตอนด้วยตนเอง แก้ไขปัญหาความแออัด และการรอคอยคิวเข้ารับบริการได้เป็นอย่างดี Clamp on Power Locker เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าที่สามารถวัดค่าและแจ้งค่าของระบบไฟฟ้าได้อย่างละเอียด สามารถนำมาใช้ทดแทนกระบวนการตั้งเทียบเครื่องวัดเดิม กรณีเกิดค่าไฟฟ้าผิดปกติ สามารถลดระยะเวลาการดำเนินการได้กว่าร้อยละ เจ็ดสิบ ทำให้ผู้ใช้ไฟฟ้าทราบผลการตรวจสอบเครื่องวัดได้รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น นวัตกรรมบริการ ไลน์ โอ เอ MEA เขตบางบัวทอง ที่ผู้รับบริการติดต่อสอบถามบ่อยครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมนูจองคิวออนไลน์ เป็นบริการจองคิวออนไลน์ล่วงหน้า โดยสามารถเลือกนัดหมายวันและเวลาเข้ารับบริการกับเจ้าหน้าที่ผ่าน Google Form Digital Innovation เรามุ่งมั่นพัฒนานวัตกรรมดิจิทัล ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ตามความต้องการของผู้ใช้ไฟฟ้าที่เปลี่ยนแปลงไป สะดวกรวดเร็ว ทันสมัยทุกที่ทุกเวลา นวัตกรรม Telefault Tracking อุปกรณ์ลดระยะเวลาหาตำแหน่งไฟฟ้าดับในระบบไฟฟ้า ทำให้รู้จุดที่เกิดเหตุ และแก้ไขได้รวดเร็ว ลดปัญหาไฟฟ้าดับนาน ซึ่งพัฒนาไปสู่นวัตกรรม SCADA สามารถลดระยะเวลาและการดำเนินการได้กว่าร้อยละ เก้าสิบสาม นวัตกรรม SCADA การนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการให้บริการ โดยเป็นระบบควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์มายังศูนย์ราชการสะดวก สามารถตรวจสอบแรงดันไฟฟ้า กระแสไฟฟ้า และสามารถสั่งการเปลี่ยนแปลงสถานะของอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ประจำอยู่ทั่วพื้นที่ให้บริการ จากศูนย์ราชการได้โดยตรง ทำให้ศูนย์ราชการสามารถแก้ไขปัญหาไฟฟ้าดับได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวดเร็ว สร้างความพึงพอใจให้กับประชาชน และไม่ต้องรอไฟฟ้าดับนาน นวัตกรรม เอฟ เอฟ เอ็ม ระบบปฏิบัติการ Field Force Management เป็นระบบที่ศูนย์ราชการสะดวกใช้ในการบริหารจัดการงานแก้ไขไฟฟ้าขัดข้อง โดยสามารถจ่ายงานแจ้งไฟฟ้าดับไปยังรถแก้ไฟฟ้าขัดข้อง จากศูนย์ราชการได้โดยตรงผ่าน iPad ซึ่งเชื่อมโยงกับระบบแผนที่ จี ไอ เอส สามารถระบุขอบเขตพื้นที่ไฟฟ้าดับ แก้ไขปัญหาได้รวดเร็วและแม่นยำ พร้อมดูแลระบบจำหน่ายไฟฟ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พนักงานของเรามีทักษะในการให้บริการ และมีการริเริ่มพัฒนาการให้บริการ จนสามารถสร้างความประทับใจแก่ผู้รับบริการ และนอกเหนือภารกิจหลักของหน่วยงาน เรายังมีบริการ บี บี Volunteer มีเจ้าหน้าที่ออกไปเยี่ยมเยียนบ้านผู้รับบริการกลุ่มเปราะบาง เพื่ออำนวยความสะดวกในการรับเอกสาร โดยผู้รับบริการไม่ต้องเดินทางมายังที่ทำการไฟฟ้าเขต บริการ บี บี Quick เพื่อรองรับกรณีมีผู้รับบริการสะสมจำนวนมาก ลดระยะเวลาการรอคอยให้กับผู้มารับบริการได้เป็นอย่างดี ทั้งในส่วนของการรับชำระค่าไฟฟ้าและ One Stop Service บริการ Happy Refund เพื่อลดระยะเวลารอคอยให้กับผู้รับบริการยื่นเรื่องขอคืนเงินค่าไฟฟ้า โดยโอนเงินเข้าบัญชีฝากธนาคาร กรณีชำระซ้ำ ชำระผิดบ้าน เป็นต้น บริการตัดต้นไม้ใกล้แนวเสา สายไฟฟ้า หน่วยบริการเคลื่อนที่ Marine MEA บริการตรวจไฟรั่ว มอบอุปกรณ์ตรวจไฟรั่ว เรามีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับปัญหาในการปฏิบัติงาน ร่วมกันทบทวนระบบงาน และถ่ายทอด แลกเปลี่ยน เรียนรู้ผ่านกิจกรรม For ขออ Show and Share เพื่อนำปัญหามาคิดค้น ออกแบบบริการให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้รับบริการ เช่น นวัตกรรมเครื่องแจ้งเตือนไฟฟ้าดับในโรงพยาบาล นวัตกรรม จิปจอย จิปบูม นวัตกรรมเครื่องปอกสายไฟฟ้า เอ เอส ซี เราคือหน่วยงานต้นแบบที่คิดค้นผลงานนวัตกรรมอยู่เสมอ จนได้รับรางวัลยกย่องเชิดชู ทั้งระดับองค์กรและระดับประเทศ จนมีหน่วยงานอื่นๆนำผลงานไปใช้ในการขยายผลและต่อยอด ถือเป็นความภาคภูมิใจของหน่วยงาน
บริการรวดเร็ว ตอนนี้มีจ่ายด้วยสแกนก็ไม่ต้องไปกดตังค์มาจ่ายแล้ว แล้วก็คำแนะนำเจ้าหน้าที่ให้ดีมากค่ะ
การไฟฟ้านครหลวงเขตบางบัวทอง มุ่งมั่นพัฒนางานบริการด้วยระบบดิจิทัล สะดวกทุกที่ทุกเวลาเราพร้อมดูแลเคียงข้างประชาชน Go Smart Go Digital Go Green.